ครับมาพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel โดยประหยัดหน่อยทางช่อง YouTube คือเก่าเพียงเนาะมือยังไงได้เมนูอาหารจานเดียวพี่น้องอ๋อมเครื่องในไก่พี่น้องเป็นตอนใหญ่ๆดอกพี่น้องบ่ได้ พาบ่ได้หั่นพี่น้อง ใส่กับซุปใส่กับหน่อไม้ส้มพี่น้องอ๋อมเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องหรือว่าขั่วเครื่องในไก่ใส่ไม้ส้มแซ่บๆกันพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามารับชมให้แต่คลิปคลิปขอบคุณอย่างสูงที่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง กด Subscribe นำจากคนบ้านนอกของหน้าสั่งส่งน้อยอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านได้แต่พ่อแม่พี่น้องเมตตาได้สงสารเข้ามารับชมให้พี่น้องเนาะ อย่าลืมด้วยเพียงเนอะถ้ารักอย่างน้อยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งย้ำอย่างน้อยไปคลิปไปพี่น้องจะไม่ได้พลาดแต่ละคลิปคลิปพี่น้องนั่งอยู่หมองเก่าพี่น้องไปเสมาเสไปมือนี้อากาศบ่พี่น้อง ร้อน ฮ้อนอบเอาที่เสาพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นพี่น้องของเสานี่ น้ำหมอกลงเป็นควันปานกันกันย่ามมัน เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองพี่น้องปานย่ามฝนสิหมดพี่น้องเอ้ยสร้างเป็น นี่บอกเพิ่นว่าภัยธรรมชาติแล้วแต่จะเกิดขึ้น คันมาอยู่ในเมืองหลวงมาสั่นกะ น้ำท่วมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งซ้ายด้วยพี่น้องไปขายได้งานอยู่ต่างแดนพี่น้องเนาะเข้ามารับชมมาพี่น้องมา มายุบหน่วยสมกัน มันมีแก้วพี่น้อง จับ อันก็มาเก่าใช่ ใจผูดแต่ก้นก่อนพี่น้อง ระวังเด้อ กันเด้อ นี่พี่น้อง ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ปังเฮ็ดหยังก็บ่เปียกน้ำหมู่พี่น้อง ท้อแล้วล่ะ เดี๋ยวขอบคุณกำลังใจทุกหม่องทุกบอลได้เพียงเด้อ อืม เอิ้นแต่แม่มาแล้วก็ลูกเขาห้องเป็นเจ้าอีก เดี๋ยวพี่น้องจะรำคาญเสียงไก่ฮ้องเดี๋ยวเอิ้นแม่ แซ่บพี่น้องบ่ได้กินโดนนะ ออมกันในไก่ใส่ไม่สม ห่วย มากวนกันใส่ไก่จน หางคือโปดแบบหมาสวบบ่ ฝนตกนี่หมาจะออกหาล่าไก่เลยพี่น้อง คนหางโปด มาแล้วพี่น้องเด้ออู้แซ่บครับ จวด อร่อยมากอร่อยล้ำแต่แต่พี่น้อง โอ้ ช่วงนี้นาบงม่วงพี่น้องเนาะม่วงกำลังเริ่มสุก เหมือนข้าวม่วงสุกหลายพี่น้อง มันหวานหลายเด้อ นกอันเสียงนกอันพี่น้อง เสียงนกใส่หอนขนงามงามพี่น้อง สีเพิ่นงามครับ โอ้ยเนาะมันมีตอมตา ไม่มีตอบไม่มีตกพี่น้องเอ้ย เป็นกวนแท้เนาะป่านนี้เนาะ โอ้ยแซ่บล้ำขนาดพี่น้องเอ้ย อย่าเห็ดมันเผ็ดเด้อพี่น้องเพราะมันใหม่สมมันก็เผ็ดอ่ะ หอมหน่อยสมหอมไม่ตู้ใส่กันมาป๊อด อ๋อ อ้าวคือเก่าแท้ กวนครับพี่น้องไก่ปูเตือน มาพี่น้องมามาสดน้ำกัน อืม อามาเป็นอย่างไรออมเครื่องในไก่ใส่เป็นสมพี่น้องแซ่บๆมาสู่ผมพี่น้องกินอย่างเนาะกับเมนูนี้พี่น้องเขาไม่ให้จิ้มนี้อย่าลืมด้วยเพียงเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งกด subscribe นำถ้ารักอย่างน้อยก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเวลาอย่างน้อยปล่อยคลิปไปพี่น้องจะไม่ได้พลาดเดี๋ยวคลิปคลิปพี่น้อง ช่วงนี้อากาศแปรปรวนพี่น้องพี่น้องอาจจะไม่ได้เห็น ช่วงอย่างน้อยคือในสดก็ได้เด้อเพียงเนาะเพราะว่าช่วง อากาศบ่แน่นอนพี่น้องค่ำมาฝ่ามันห้องก็บ่ได้ขึ้นในสดก็จะว่ากันพี่น้อง เพราะว่าขึ้นไปก็ได้ประโยชน์เปล่าๆพี่น้องนึง บ่ไปใส่มาใส่พี่น้องท้อแล้วล่ะพี่น้องบอกเป็นแปลนซะมันบ่มีจุดหมาย A A I I A A ก็บ่ลันให้พี่น้องเอ้ยพวกขาเบาศูนย์ๆนะ จะไปมื่นตายทางใดล่ะ เฮ็ดเท่าใดก็บ่ดันเฮ็ดเท่าใดก็บ่เด้งเฮ็ดเท่าใดก็บ่ดีดพี่น้องมีแต่ถอยลงถอยลงพี่น้อง อันว่าอย่างน้อยจะพยายามปล่อยคลิปไปซะก่อนพี่น้องคันเป็นบ่เป็นตายอย่างน้อยก็จะจะถอยได้เพียงเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายที่มาให้กำลังอกกำลังใจ สู่หม่องทุกบอลเพียงเนาะที่เขามารับชมอย่างน้อยตั้งแต่อย่างน้อยเริ่มสั่งส่งมาเพียงเนาะขอบคุณหลายๆเด้อเพียงเด้อ ที่เขามาทักทายกันที่เขามารับชมกันที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่ง อาจคันมันเป็นไปบ่ได้อาจบ่เห็นอย่างน้อยอยู่ในช่องนี้หรือว่าเวอร์ชันนี้ก็แปลว่าอย่างน้อย ถอยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเพิ่นบ่ดันพี่น้องบ่ดัน มีแต่ถอยลงบ่ถอยพี่น้อง บ่ขึ้นบ่หยังบ่อันนั้นพี่น้องมีแต่หลุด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 ลง อาจความหวังของเราที่ให้ก้าวเข้ามาอยู่ในช่วงนี้สองปีอาจจะลดลงก็ได้เพียงเนาะเพราะว่าหนึ่ง ความท้อแท้ก็มีพี่น้องเพราะว่าหนึ่งมันบ่ดีดบ่ดันพี่น้องเนาะบ่อิหยังให้เราเลยบ่ติงบ่หยังมีแต่ดูดของเราถอยถอยลงพี่น้อง อาจเฮ็ดไปไรประโยชน์ประปาสู่เฮาหาเลาะเตะฝุ่นเด่นยังมีความสุขดีกว่ากันพี่น้อง คันบ่เห็นอยู่ในโลกโซเชียลนี่ก็อย่าว่าอย่างน้อยเด้อเพียงเด้อ เพราะว่ามันมันมันหมดอันนั้นน่ะพี่น้องหมดความอดทนบอกเป็นแปลนซะจมให้ ให้พยายุก่อนพี่น้อง บ่ไปใส่มาใส่ อันว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายที่เพียงเด้อที่เขามารับชมกันใน คลิปนี้กับการจมจมให้พยายุพี่น้อง บ่ไปบ่ขอบคุณขอพี่น้องรักษาสุขภาพด้วยเพียงเด้ออากาศเปลี่ยนแปลง เรื่องมื้อเช้านี้น้ำหมอกลงควนพี่น้องมืดฟ้ามืดหมอกปันก็ยามฝนพี่น้องเดี๋ยวจะสิเป็นไปภัยธรรมชาติหรือว่าอากาศ สมัยนี้บ่แน่นอนเพียงเนาะอยู่ในเมืองหลวงตกมาค่ะเดี๋ยวก็ไปน้ำท่วมอยู่ในมันนอกเฮาก็แห้งแล้งความร้อนเผาผลาญพี่น้องเนาะ ขอพี่น้องสุขภาพดูแลสุขร่างกายเจ้าของนำ ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยเก็บเป็นไม้เบียดเบียนนอนหลับเป็นเงินหมื่น นอนตื่นเงินแสนสวัสดีครับ